นิวยอร์กกลางแจ้งกับอาคารไร้หน้าต่างที่ปิดลับ ความลึกลับของตึก ยี่สิบเก้า ชั้น ในเมืองนิวยอร์กซึ่งมีตึกระฟ้าสูงสุดโลกอยู่เป็นจำนวนมากตึกหนึ่งอาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีหน้าต่างเลยจะอย่างไร ตึกที่ สามสิบสาม Thomas Street ซึ่งสูง ห้าร้อยห้าสิบ ฟุต หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร มีความลับที่ทำให้คนสงสัยมาหลายสิบปีถึงแม้ว่าจะไม่ได้งดงามหรูหรา แต่ทำไมตึกนี้ถึงไม่มีหน้าต่าง ตึกนี้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายโทรศัพท์ทางไกล หรือ Long Lines ของบริษัท AT&T ซึ่งเคยใช้เป็นศูนย์กลางสลับสายโทรศัพท์ขนาดใหญ่ ในยุคก่อนๆ ที่เทคโนโลยีดิจิตอลจะเข้ามาแทนที่ตึกนี้ไม่มีหน้าต่างเพราะภายในเต็มไปด้วยเครื่องจักรและอุปกรณ์สำคัญที่ไม่จำเป็นต้องมีแสงสว่างธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ตึกนี้ยิ่งผิดปกติ ไม่เพียงแต่ไม่มีหน้าต่างตึกนี้ยังถูกออกแบบ ให้มีความปลอดภัยสูงมาก มีความสามารถในการรับมือกับการระเบิดนิวเคลียร์และสามารถทำงานได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการจัดหาระบบสาธารณูปโภคจากภายนอกถึงสองสัปดาห์ความลับและความปลอดภัยที่มีมากกว่าเพียงเครือข่ายโทรศัพท์ทำให้เกิดคำถามว่ามีอะไรซ่อนเร้นอยู่ภายในจริงๆ สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ NSA อาจเกี่ยวข้อง มีข้อสังเกตว่าตึกนี้อาจเป็นสถานที่สำคัญของ NSA ซึ่งเป็นสิ่งที่เพิ่มความลึกลับให้กับตึกนี้ยิ่งขึ้นไปถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้งานของตึกแต่ก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้คนทั่วโลกทำไมตึกนี้ถึงได้ซ่อนความลับไว้นานกว่าหนึ่งศตวรรษ ความลับที่มีอยู่จริงในตึกนี้อาจจะไม่เคยได้รู้จริงๆหรือไม่ คุณคิดว่าตึกนี้ซ่อนเร้นอะไรไว้?